สวัสดีค่ะ ช่วงเข้าครัวกับป้าเล็กวันนี้มาทำเมนูง่ายๆแต่อร่อยกันค่ะ เมนูวันนี้นะคะก็จะเป็นหมูสามชั้นผัดตะไคร้ค่ะ วัตถุดิบนะคะก็จะมีหมูสามชั้นค่ะ หั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ ตะไคร้ค่ะ พริกแดงจินดา กระเทียม แล้วก็พริกขี้หนูสวนนะคะ ตะไคร้เราจะแบ่งเป็น2ส่วนค่ะ ส่วนหนึ่งจะเอาไว้โขลกกับพริกนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเอาไว้ผัดค่ะ ไว้ใส่ตอนผัดเนาะ แล้วก็เราจะปรุงรสกันด้วยน้ำปลา ตัดรสชาติด้วยน้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็น้ำมันสำหรับผัดค่ะป้าเล็กใช้น้ำมันรำข้าวนะคะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยค่ะ พริกกับกระเทียมนะคะ แล้วก็ตะไคร้ค่ะ โขลกทุกอย่างนะคะ ให้พอหยาบๆค่ะ โขลกเลยค่ะ โขลกแค่พอหยาบๆค่ะ แค่นี้พอแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปผัดกันเลยค่ะ อันดับแรกค่ะ ใส่น้ำมันก่อนเลยนะคะทุกคน หมูสามชั้นค่ะ คั่วหมูสามชั้นไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนนี่นะคะ จนเป็นสีแบบนี้นะคะ คือเขาเริ่มสุกแล้วค่ะ เราก็จะใส่เครื่องแกงที่เราโขลกลงไปเลยนะคะ น้ำล้างครกค่ะ เร่งไฟขึ้นนะคะ ตะไคร้ที่เราแบ่งไว้นะคะ ใส่เลยค่ะ แล้วก็พริกขี้หนูสวนนะคะ ปรุงรสชาติด้วยน้ำปลาค่ะ ปรุงรสชาติด้วยน้ำปลาแล้วก็ใส่ซอสหอยด้วยค่ะ ป้าเล็กลืมนะคะ วัตถุดิบอีกอย่างหนึ่งก็คือซอสหอยนะคะ ทุกคน นี่ แล้วเราจะตบท้ายด้วยใบมะกรูดค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ ครึ่งช้อนชาก่อนนะคะ ชิมค่ะ อร่อยมากพอดีเป๊ะเลยค่ะ ตบท้ายด้วยใบมะกรูดค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ แค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟพร้อมรับประทานแล้วนะคะ หมูสามชั้นผัดตะไคร้ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ น่ารับประทานไหมคะทุกคน ว้าว กินกับข้าวสวยร้อนๆ สุดยอดมากเลยค่ะ เมนูนี้นะคะ